สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะนำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะผ้าไหมสวยๆคัดเนื้อผ้ามาให้แล้วนะคะแอดไลน์เบอร์นี้มาทักทายคุยกันได้นะคะวันนี้นำผ้า3ตะกอนะคะมาให้ชม ผืนแรกนะคะเป็นผ้า ลายน้ำไหลนะคะลายแบบนี้ ผ้าผืนนี้ที่บ้านทอเองนะคะน้องสาวทอ เป็นผ้าแบบนี้นะคะลายน้ำไหล โพลนะคะลูกออสผสมกันนะคะ สับ วางสีได้สวยงามนะคะแบบนี้ ผ้าสามตะกอลายน้ำไหลนะคะ ผืนละ 1,700 บาทนะคะผืนนี้ 1,700 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ เนื้อผ้าเป็นแบบนี้นะคะ สนใจผ้าไหมสวยๆแอดไลน์มาคุยกันได้ค่ะ ผืนต่อไปค่ะเป็นผ้าเก่าเก็บของคุณอานะคะ ไม่เต็ม2เมตรนะคะ ผืนนี้ไม่เต็ม2เมตรนะคะ185ค่ะ แต่ลายสวยนะคะเป็นผ้าเก่า เป็นผ้าที่คุณอาเก็บไว้นะคะเหมือนแบบไปรับไหว้มาค่ะแล้วท่านก็เก็บไว้แต่ตอนนี้มีความจำเป็นนะคะ ก็เลยเอาออกมาให้ช่วยจำหน่ายให้หน่อยนะคะ ผืนนี้ประมาณ180กว่านะคะ ไม่ถึง2เมตรค่ะท่านใดสนใจทักมานะคะผืนนี้ผืนละ 1,900 บาทนะคะราคานี้ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะเป็นผ้าเก่าเก็บของคุณอาค่ะ ผ้าเก่าเก็บโบราณจริงๆนะคะจะส่วนใหญ่จะไม่ถึง2เมตรนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ อีกผืนหนึ่งค่ะ ผ้าเก่าเก็บของคุณอาอีกผืนหนึ่งนะคะ ไม่ถึง2เมตรเหมือนกันนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ลายนี้เป๊ะมากสวยนะคะลายนี้สวย แต่ไม่ถึง2เมตรดีนะคะ ลายสวยนะคะสวยงาม ลายนี้สวยมากค่ะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวแบบนี้นะคะ ถือว่าลายเป๊ะเลยค่ะผืนนี้ เป็นผ้าเก่าเก็บของคุณอานะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 1,900 บาทนะคะผืนนี้ 1,900 บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้สวยจริงๆค่ะเนื้อผ้าสวย ลายสวยมากค่ะ ชอบที่ลายนะคะ ผืนต่อไปนะคะเป็นขอโบราณค่ะลายขอโบราณ ผ้าสามตะกอลายขอโบราณนะคะผืนนี้ ลายคมชัดอีกผืนหนึ่งนะคะ เป็นขอที่ลายคมมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 2,000 บาทนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะลายขอโบราณ สนใจผ้าไหมทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะเป็นผ้าสามตะกอ สีธรรมชาตินะคะผืนนี้ผ้าสวย ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวเนื้อผ้าสวยมาก ลายบ้านสีทิศนะคะแต่ว่า ลงสี เหลืองแบบนี้นะคะ เป็นผ้าสองสีค่ะ สามตะโกสีธรรมชาตินะคะ เนื้อไหม เรียบเนียนสวยมากๆนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,200 บาทนะคะผืนละ 2,200 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ เครือสมอค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ สีธรรมชาติ แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจผ้าสามตะกอสีธรรมชาติเครือสมอนะคะ ผืนละ 2,200 บาทนะคะ ผืนนี้ 2,200 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สีธรรมชาติสวยๆนะคะ สนใจผ้าไหม แอดไลน์เบอร์นี้เข้ามาคุยกันนะคะ วันนี้นำเสนอ3ตะโกนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ